สวีดัสสวัสดีจ้า เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ พี่น้องคะ มีผู้ใดเคยกินขาจั๊กงัวบ่คะ อ่อมขางัว อ่อมขาควาย เอามาเผาแล้วก็ไปต้มให้มันเปื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เจ๊แววพาแซ่บมักติดใจค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติมันสิออกเป็นกรุบๆ นัวๆ มันๆ ค่ะพี่น้อง เอาไปก้อยหรือว่าเอาไปต้ม หรือว่าเอาไปอ่อม แฮงแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ โอกาสดีค่ะ มื้อนี้ไปซอปปิ้งอยู่ตลาด เพิ่นต้มเพิ่นเอามาขายเนาะพี่น้อง เจ๊แววก็เอามาหั่น ก็เลยสิเอามาอ่อมกินค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบ วัตถุดิบบ่ได้มีอิหยังมากมาย มาเบิ่งเครื่องอ่อมของเจ๊แววเด้อ สิใส่หอมแดง ตะไคร้ บักพริกสด แล้วก็บักพริกแห้ง พี่น้องคะ ตำให้มันสีแหลกๆ นะคะพี่น้อง ตำเรียบร้อยแล้วก็เทบึ้มลงไปในขาจั๊กงัว ขาจั๊กควายเฮานั่นล่ะค่ะ ใส่ปลาร้าเล็กน้อย เกลือเล็กน้อย เฮาสิเตรียมเอาไปคั่วนะคะ และอีกจักหนึ่ง เจ๊แววก็สิใส่ข้าวเบือจี่พร้อมพี่น้อง ขาดบ่ได้ คันบ้านใดบ่สะดวกจี่ ก็ใส่ข้าวเบือแช่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาตำแล้วก็หว่านใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเจ๊แววว่าข้าวเบือจี่มันสิขุ่น มันสิโอลัว มันสิหอมกว่ากันเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ คันมีโอกาสเฮ็ดอ่อม พี่น้องค่ะ โดยเฉพาะอ่อมขางัวขาควายนี่ โอ้ มันสิขุ่นดีดีเด้อค่ะพี่น้อง เจ๊แววบ่ได้ดังไฟเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยสะดวกจี่ใส่กระทะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คั้นให้มันเป็นเหนียวๆ จี่ให้มันหอมๆ ค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วเฮาก็หว่านสะลงไปในอ่อมขางัวนั่นแหละค่ะพี่น้อง ขางัวที่เฮาหั่นที่เฮาซอยนั่นแหละค่ะ เอาขึ้นตั้งเตาคั่วค่ะพี่น้องค่ะ คั่วไฟกลางเนาะ เพราะว่าคันไฟแฮงเครื่องที่เฮาตำเทลงไปนะมันสิขิว มันสิเฮ็ดให้ขางัวขาควายของเฮาขิวไปนำค่ะพี่น้องค่ะ คนซาวคั่วให้มันหอมๆ เครื่องเฮาสุกแล้ว เจ๊แววค่อยเทน้ำใส่ค่ะพี่น้อง ข้าวเบือสีละลายจักหน่อย เทน้ำใส่ลงไปค่ะ เทลงไปตามใจชอบ ผู้ใดมักน้ำหลายใส่หลายได้เลยเด้อ แต่คันผู้ใดบ่มักน้ำหลายก็ใส่เอาเจาะแอะแจะคือจั่งเจ๊แววก็ได้ค่ะ คนซาวจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พอน้ำเดือดอีกเทื่อหนึ่ง เจ๊แววค่อยใส่บักเขือเปราะ บักเขือน้อย มีแต่หมากอ่อนๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่คืน บักเขือบ่ค่อยคืนปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าอ่อนๆ กรุบๆ กรอบๆ ค่ะ คันผู้ใดบ่มักใส่บักเขือก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะ เติมผงนัวจักหน่อย เดือดอีกรอบ เจ๊แววค่อยใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ สิมีต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบผักอีตู่ค่ะพี่น้อง หว่านสะลงไปค่ะ คนซาวให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวคนเนาะ เพราะว่าผักเฮามันสิแหลก คันเฮาคนซ้า หอมหุยหุยค่ะ เป็นเมนูหนึ่ง อีกเมนูหนึ่งที่เจ๊แววมัก ที่เจ๊แววชอบค่ะ เคยไปกินอยู่บ้าน อีแม่โซนเฒ่าเฮ็ดสู่กินค่ะพี่น้อง สั่วสิได้กินแต่ละมื้อแต่ละอาหารเมนูเพิ่นเฮ็ดยากยาก สั่วเพิ่นสิเอาไปเผา ไปเผาแล้วก็เอาไปต้มค่ะพี่น้อง มันโดนเติบค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊แววก็ไปซื้อซอปปิ้งอยู่ตลาด มันก็ได้กินเลยเนาะพี่น้องค่ะ ซื้อมาเป็นขาแล้วก็มาหั่นมาซอยเองค่ะพี่น้อง มาอ่อม ผู้ใดมักเมนูนี้ลองจัดตามนี้ได้เลยค่ะ แซ่บแน่นอนพี่น้อง